สวัสดีครับ อยู่กับเคนเองครับ และตอนนี้เราอยู่ในงาน Motor Expo 2020 ครับ และตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Suzuki ด้านหลังของเคนครับ Suzuki Swift GL Max Edition คันนี้มันพิเศษยังไง ถ้าคุณจำกันได้ ผมเคยบ่นเรื่องสติกเกอร์นะครับที่อยู่ใน GL Max Edition ว่ามันเชย มันสาว มันอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ครับดูเขาแต่งนิดเดียว เปลี่ยนสติกเกอร์ wrap รอบคัน เห็นไหมชุดแต่งเนี่ยยังเป็นชุดแต่งเดิมที่ให้ใน GL Max นะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเลย แค่ว่าใส่สติกเกอร์ใหม่ ลงแม็ก ลงยางนิดเดียว คุณดูดิ สวยขึ้นเยอะมากเลยครับ และไฮไลท์ของเขาไม่ได้มีแค่คันนี้นะครับ ผมยังมีรุ่นอื่นๆอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ และคันนี้ครับ Suzuki XL7 ที่มาพร้อมกับชุดแต่งพิเศษแบบ เบิ่มๆ คุณดูกระจังหน้าของเขาครับ ให้ความแข็งแกร่งบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงนี่ครับชุดกันชนด้านล่าง แล้วก็กรอบที่เป็นกรอบของไฟตัดหมอกเนี่ย มันทำให้ตัวรถดูแกร่งดูพร้อมลุยมากยิ่งขึ้นครับ และถ้ามันยังไม่พอครับ ด้านหลังครับนี่บนหลังคาของเรา มีการติด rack และช่องเก็บสัมภาระเพิ่มขึ้น ตอบโจทย์นะครับ ยุคนี้เป็นยุคของสายแคมปิ้งเนาะไปกันทั้งครอบครัวไปได้สบายมากๆ แต่ว่าในรายละเอียดของชุดแต่งว่าราคาอะไรยังไงรวมผ่อนอะไรได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกับเซลล์ที่บูธได้เลยครับผมมีอีกคันนึงอันเนี้ยเล็กพริกขี้หนูครับ และคันนี้ครับอย่างที่บอกเล็กพริกขี้หนู Suzuki Celerio 1.0 ลิตรครับอันนี้จะเดิมๆหมดเลยนะ จะมีแค่สติกเกอร์ที่เป็นลายคาดนะครับกับล้อแม็กที่เพิ่มเข้ามาแค่นี้ก็ดูแบบวัยรุ่นขึ้นนะครับจากที่เดิมๆเนี่ยมันอาจจะดูไม่มีอะไรนะครับแต่บอกได้เลยว่า Celerio เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นรถที่แต่งสนุกคันหนึ่งครับและที่สำคัญแคมเปญที่เป็นผ่อนเดือนละ 1,900 บาทก็ยังอยู่นะครับและแคมเปญในงาน Motor Expo มีเยอะมากเลยครับ และทุกงานโชว์รถของ Suzuki นะครับจะต้องมีบูธหนึ่งก็คือบูธของในส่วน Carry นะครับจะเปลี่ยนไปทุกงานเลยบางทีก็เป็น Carnival นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นโดเรมอนใช่ไหมรอบนี้ครับมาเป็นแบบ Pet Spa ครับแบบเคลื่อนที่นี่ข้างในจะเห็นเลยว่าคุณสามารถ adapt นะครับพื้นที่ด้านหลังของ Carry เนี่ยจะมีนะครับทุกส่วนเลยคุณจะเห็นว่ามีทั้งที่อาบน้ำนะครับที่แต่งขนเป่าขนต่างๆเนี่ยสามารถจัดสรรพื้นที่ด้านหลังเนี่ยตอบโจทย์นะฮะธุรกิจยุคใหม่ที่ต้องการความคล่องตัวสูงได้สบายๆเลยครับ ทาง Suzuki นะครับจัดเตรียมโปรโมชั่นเอาไว้ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ทุกรุ่นได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อจองรถยนต์ Suzuki ทุกรุ่นวันนี้ได้รับสิทธิพิเศษทันทีครับขับฟรีไปเลย 90 วันนะครับผมพร้อมกันนี้ครับยังมีส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง 50,000 บาทนะครับแล้วแต่ว่าคุณซื้อรุ่นไหนนะแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันออกไปครับดอกเบี้ยพิเศษครับผมเริ่มต้นที่ 0% แต่ว่าไม่ใช่ทุกรุ่นนะครับ ยังไงก็ต้องมาสอบถามรายละเอียดกันที่โปรโมชั่นและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกันอีกสักทีครับ และที่สำคัญยังมาพร้อมประกันภัยชั้น 1 และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกเพียบเลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนสิ้นสุดงาน Motor Expo เลยครับ ถ้ายังพาชมกันไม่จุใจนะครับ มาเจอตัวเป็นๆทั้งหมดได้เลยที่งาน Motor Expo Impact เมืองทองธานีครับ หรือที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศเนี่ยก็รับโปรโมชั่นแคมเปญเดียวกับที่งานเลยครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ